ที่ป้อมปราการลอตโต้ ในตอนนี้พวกอาวสามารถบุกยึดป้อมปราการนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในขณะที่อาวกำลังคุยกับโรเมลอยู่นั้น แฟมก็ได้เข้ามาทวงเงินค่าจ้าง เพราะเงินที่อาวจ่ายให้เขามามันไม่ครบ อาวที่รู้แบบนั้นก็รีบขอโทษแฟมทันที พอดีช่วงนี้เขายุ่งๆก็เลยนับผิด คราวหน้าเขาจะระวังให้มากขึ้น ซึ่งแฟมก็ไม่ได้ว่าอะไร จากนั้นอาวก็ได้ถามแฟมว่าเขาจะจ้างงานแฟมต่อจะได้หรือเปล่า เขาอยากให้แฟมไปแจ้งข่าวให้กับท่านแคลนว่าตอนนี้พวกเราสามารถยึดปราสาทลอตโต้ได้แล้ว แฟมก็บอกไม่มีปัญหา ฉันบอกแล้วไงไม่มีงานไหนที่ฉันไม่ทำ เพียงแต่มันเป็นงานที่ต้องทำในวันหยุด ดังนั้นฉันขอค่าตอบแทนเพิ่มอีกถุงก็แล้วกัน ซึ่งเอาก็ไม่มีปัญหาอะไร จากนั้นแฟมกับลูกน้องอีก2คนก็ได้ออกเดินทางไปหาแคนทันที แต่ในระหว่างทางแฟมก็ต้องตกใจ เพราะค่ายทหารย่อยของแคลนนั้นถูกลอบโจมตี แฟมก็ได้เข้าไปถามว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ทหารที่เห็นแฟมก็ถาม นี่พวกแกเป็นใครกัน แฟมก็บอกอาโรเวน เจ้าเมืองแลมเบิร์กส่งฉันให้มาแจ้งข่าวกับท่านแคลน ทหารพอรู้ว่าแฟมเป็นพวกเดียวกันก็ได้เล่าว่าค่ายเสบียงจุดต่างๆของท่านแคลนได้ถูกลอบโจมตีและถูกเผาจนวอด จนตอนนี้เสบียงเหลือน้อยมาก แฟมที่ได้ยินแบบนั้นก็คิด เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้ว ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะไปแจ้งข่าวให้กับท่านแคลน แฟมเลยบอกให้ลูกน้อง2คนรีบส่งข่าวไปบอกกับอาวว่าในตอนนี้ค่ายเสบียงของท่านแคนโดนเผา และคนที่วางแผนจนสามารถเผาค่ายเสบียงของแคนได้ก็คือโทมัส ซึ่งตอนนี้โทมัสก็ได้มาคอยสั่งการอยู่ที่ปราสาทสตาร์และแผนการของโทมัสก็ทำให้แคนเซตผู้ปกครองปราสาทสตาร์รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะในเมื่อเสบียงของศัตรูโดนเผาศึกในครั้งนี้ก็จะกลายเป็นศึกยืดเยื้อ และพอถึงฤดูหนาวพวกเราก็จะได้เปรียบมาก แต่โทมัสก็ไม่คิดที่จะลากศึกในครั้งนี้ไปถึงฤดูหนาว เพราะตอนนี้แคลนได้ตั้งค่ายอยู่ในละแวกนี้ โดยปกติแล้วผู้นำจะไม่ออกศึกเอง แต่เนื่องด้วยแคลนเป็นผู้ที่มีความสามารถเก่งกล้า แคลนจึงเดินทางออกจากปราสาทเซมพาร์ตเพื่อนำศึกด้วยตนเอง โทมัสจึงได้วางแผนที่จะสังหารแคลนเพื่อที่จะจบสงครามซะที่นี่เลย เพราะก่อนหน้านี้โทมัสเคยพ่ายแพ้ให้กับแคลนมาครั้งหนึ่งแล้ว ความอัปยศในครั้งนั้น ฉันจะตอบแทนคืนไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า ตัดมาทางด้านเอาในตอนนี้ พวกเอาก็ได้รับข่าวที่แฟมแจ้งมาแล้ว พอฟังจากรายงาน มิเลก็รู้ได้ทันที ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังจะต้องเป็นโทมัสน้องชายของเธอแน่ เอาก็บอกกับรูเมลว่าเราจะปล่อยเอาไว้แบบนี้ไม่ได้ พวกเราควรปรับขบวนและไปช่วยท่านแคนเถอะครับ แต่มิเรก็บอกใจเย็นก่อน ว่าแต่เรื่องที่จะรายงานมีอะไรอีกไหม ทหารก็ได้รายงานอีกว่า หน่วยลาดตระเวนของเราพบหน่วยเวทมนต์ของศัตรูเดินทางขึ้นไปบนภูเขาโทไร พร้อมกับเครื่องเร่งปฏิกิริยา และพอกางแผนที่ดูก็พบว่าภูเขาโทไรกับค่ายของแคลนมันค่อนข้างห่างกันมาก ดูจากระยะแล้วศัตรูไม่น่าจะใช้เวทมนต์โจมตีได้ถึง แต่มิเลก็บอก ฉันรู้สึกว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้ แคลนตายแน่ มิเรก็ถามกับทหาร ตอนนี้พวกชาโดยังอยู่ใกล้ค่ายเสบียงใช่ไหม รีบไปบอกพวกเขาให้รีบไปค่ายทหารหลักที่แคลนอยู่ซะ เอาที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจและไม่เข้าใจว่าที่มิเรพูดนั้นหมายความว่ายังไง มิเรก็บอก จากที่ฉันคาดการไว้ อีกไม่นานจะต้องมีฝนตกแน่ ซึ่งฝนนั้นก็ไม่ใช่ฝนธรรมดา มันเป็นฝนที่เกิดขึ้นจากเวทมนต์ที่มีชื่อว่าเรน เรนเป็นเวทมนต์ที่ทำให้ฝนตกหนักณจุดจุดหนึ่งในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งพื้นที่ที่แคลนตั้งค่ายอยู่นั้น มีการทำการซ่อมแซมถนนได้ไม่ค่อยดี แถมดินเองก็มีคุณสมบัติที่จะกลายเป็นโคลนได้ง่าย บวกกับเมื่อฝนตกหนัก ทัศนวิสัยก็ไม่ดี มองเห็นข้างหน้าได้ไม่กี่เมตร เสียงรอบข้างเองก็ถูกกลบไปด้วยฝน นั่นจึงถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะลอบโจมตีใช่ไหมล่ะ จากนั้นทหารก็ได้นำเรื่องนี้มาแจ้งกับแฟม ซึ่งในตอนนี้ก็มีฝนตกหนักมาก แฟมก็คิดเป็นอย่างที่ยายนั่นพูดเอาไว้จริง ๆ ไม่ได้การต้องรีบแล้ว แฟมจึงรีบควบม้าไปยังค่ายทหารที่แคลนอยู่ทันที ซึ่งในตอนนี้ที่ค่ายทหารของแคลนก็มีทัศนวิสัยไม่ค่อยดี เนื่องจากฝนตกลงมาหนักมาก จู่ๆในตอนนั้น ก็ได้มีกองทหารของศัตรูบุกเข้ามาโจมตีค่าย พวกทหารที่เห็นแบบนั้นก็ต่างพากันตกใจ หรือว่าทำไมศัตรูถึงได้บุกมาโจมตีในเวลาแบบนี้ แคลนที่เห็นแบบนั้นก็รู้ได้ในทันที ฝนนี้ไม่ใช่ฝนธรรมดาสินะ คงจะเป็นฝนที่เกิดขึ้นมาจากเวทมนต์เลน พวกมันคงจะหมายหัวข้าอยู่สินะ แคลนที่รู้แบบนั้นก็ได้ชักดาบออกมาพร้อมกับที่บอก ใจกล้าดีนี่ ทหารทุกคนจงชักดาบออกมา พวกเราจะได้ต้อนศัตรูกลับไป จากนั้นทหารของทั้งสองฝ่ายก็ได้เข้าปะทะกัน แต่แล้วในตอนนั้นก็ได้มีทหารคนหนึ่งพุ่งเข้ามาโจมตีแคลน แต่แคลนก็สามารถรับการโจมตีนั้นเอาไว้ได้ แคลนที่ได้เห็นหน้าคนที่เข้ามาโจมตีก็ได้บอก ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ โทมัส โทมัสก็บอก ท่านแคลน ผมจะมาเอาชีวิตของท่านเดี๋ยวนี้แหละ พอพูดจบโทมัสก็ได้กระหน่ำโจมตีใส่แคลน แต่แคลนก็สามารถเอาดาบกันเอาไว้ได้ จนกระทั่งแคลนเกิดเสียหลัก เพราะพื้นที่ยืนอยู่นั้นกลายเป็นโคลน โทมัสที่เห็นแบบนั้นก็บอกเสร็จละ แต่แคลนก็สามารถเอี้ยวตัวหลบการโจมตีนั้นไปได้ และชักมีดที่เหน็บเอาไว้ออกมาแทงเข้าไปที่ขาของโทมัสทำให้โทมัสได้รับบาดเจ็บ โทมัสที่เห็นว่าสู้ตัวต่อตัวกับแคลนไม่ไหว จึงได้ตะโกนบอกให้พวกทหารมาจัดการกับแคลนที่อยู่ตรงนี้ และในขณะที่แคลนกำลังถูกล้อมเอาไว้ จู่ๆรอบตัวของแคลนก็ได้มืดสนิท แคลนที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ในตอนนั้นแฟมก็ได้ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับที่บอก เอาส่งเขามาช่วยรีบขึ้นมาเร็ว แคนที่รู้แบบนั้นก็รีบขึ้นหลังม้า จากนั้นแฟมก็รีบควบม้าพาแคนหนีไปทันที พอวิ่งมาได้สักพัก พื้นที่บริเวณโดยรอบก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม แคนที่เห็นแบบนั้นก็คิด ความมืดเมื่อกี้ คงจะเกิดจากเวทมนต์ชาโด มันนั้นเป็นเวทมนต์ที่ใช้ได้ยากมาก เพราะทัศนวิสัยของผู้ใช้เวทเองก็จะถูกบดบังไปด้วย อีกทั้งหินพลังเวทที่ใช้ในการไล่เวทมนต์นี้ก็หาได้ยาก และมีราคาสูงมาก ไม่คิดเลยว่าคนที่มีฝีมือระดับนี้จะติดตามเอาอยู่ด้วย พอหนีออกมาได้สักพัก แฟมก็ได้บอกให้ลูกน้องพาแคนหนีไปก่อน เพราะพวกโทมัสต้องไล่ตามมาแน่ แฟมเลยคิดที่จะไปถ่วงเวลาเอาไว้ให้ ซึ่งพวกโทมัสก็ได้ขี่ม้าไล่ตามมา แต่แฟมก็ได้ใช้เวทมนต์ชาโดอีกครั้ง พร้อมกับที่ลอบโจมตีทหารของโทมัสไปทีละคน โทมัสที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ เพราะปกติ เวทมนต์นี้จะปิดกั้นเฉพาะทัศนวิสัยไม่สามารถปิดกั้นกลิ่นอายของผู้ใช้เวทมนต์ได้ แต่แฟมนั้นกลับปิดกั้นทัศนวิสัยและกลิ่นอายของตัวเองได้ด้วย นั่นก็เลยทำให้โทมัสต่อสู้ด้วยความยากลำบาก แต่ถึงอย่างนั้นโทมัสก็สามารถฟันสวนแฟมไปได้แผลหนึ่ง ซึ่งโทมัสก็ตระหนักได้ว่าสู้ไปก็ไร้ประโยชน์ ป่านนี้ท่านแคลนคงจะหนีไปไกลแล้ว โทมัสที่คิดได้แบบนั้นก็ได้สั่งถอยทัพ และพอโทมัสถอยทัพ แฟมก็ได้ยกเลิกเวทมนต์ชาโดทันที ซึ่งแฟมก็ได้รับบาดแผลที่แขนจากการต่อสู้กับโทมัส แต่แฟมก็มองว่าบาดแผลแค่นี้มันเล็กน้อย จากนั้นแฟมก็ได้กลับมารวมตัวกับลูกน้องที่ค่ายทหารของแคลน ซึ่งตอนนี้แคลนก็กำลังฟื้นฟูกองทัพขึ้นมาใหม่ เพื่อเตรียมตัวบุกเข้าตีปราสาทสตาร์ เพราะตอนนี้โทมัสแกนเจียนไม่อยู่แล้ว การบุกเข้าตีจึงทำได้ง่ายขึ้น ทางด้านแฟมพอทำภารกิจเสร็จสิ้น ก็จะขอตัวกลับไปหาอาวเพื่อไปรับเงิน แต่แคลนก็บอกชาโดพวกนายช่วยชีวิตฉันไว้ ฉันนั้นอยากตอบแทนพวกนาย พอพูดจบแคลนก็ได้ให้ทหารนำเงินออกมามอบให้กับแฟม ซึ่งเงินที่แคลนจะมอบให้ก็เยอะเอามากๆ แคลนก็ได้เสนอให้พวกชาโดมาเป็นลูกน้องของเขา และทำงานขึ้นตรงกับเขาโดยตรง ซึ่งแคลนก็มองว่าพวกชาโดนั้นมีความสำคัญต่อการอยู่รอดของแคว้นในสังคมที่กำลังวุ่นวายนี้ แคลนได้ให้คำมั่นกับแฟมว่า หากพวกชาโดมาอยู่ใต้บัญชาของเขา ทุกๆวันมันจะเป็นวันที่น่าตื่นเต้น แต่แฟมก็บอกไม่ละฉันไม่รับ แคลนที่ได้ยินแบบนั้นก็งงทำไมล่ะจำนวนเงินมันน้อยไปงั้นหรอ แต่แฟมก็บอกว่าไม่ใช่แบบนั้น คนที่จ้างงานในครั้งนี้ไม่ใช่คุณ แต่เป็นพ่อหนุ่มน้อยนั่น เดี๋ยวฉันจะไปรับเงินจากพ่อหนุ่มน้อยนั่นอย่างเต็มที่เอง พอพูดจบพวกแฟมก็ได้ควบมากลับไปทันที แคลนที่เห็นแบบนั้นก็ได้พูดกับตัวเอง โดนปฏิเสธซะแล้วเหรอเนี่ย จากนั้นแคลนก็ได้บอกให้ทหารไปแจ้งข่าวกับเอาว่าตัวเขาสามารถรอดชีวิตมาได้เพราะพวกชาโด ดังนั้นจงเตรียมตัวไว้ละ พวกชาโดคงจะเรียกร้องค่าตอบแทนมหาศาลแน่นอน ในระหว่างทางแฟมก็ได้นึกย้อนกลับไปในอดีต ตัวของเขาได้รับงานมามากมาย ส่วนใหญ่แล้วก็มีแต่งานลอบสังหาร ผู้คนต่างก็หวาดกลัวเขา ไม่เว้นแม้แต่ผู้ว่าจ้างเองก็ยังมองเขาเป็นตัวเกะกะที่มีหน้าที่แค่ทำภารกิจและไสหัวไปซะ จากนั้นพอแฟมกลับมาถึงค่ายของอาว อาวก็รีบมาขอบคุณแฟม ครั้งนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ท่านแคลนได้ติดต่อมาบอกว่ารู้สึกขอบคุณมากเช่นเดียวกัน แถมยังบอกอีกด้วยว่าให้เตรียมตัวเอาไว้เลย เพราะคงจะถูกเรียกค่าตอบแทนมหาศาลแน่ ในตอนนั้นอาวก็ได้สังเกตเห็นแผลที่แขนของแฟม อาวก็รีบเข้ามาถามด้วยความเป็นห่วง แฟมก็บอก พวกเราชาโดใช้ชีวิตในฐานะทหารรับจ้างมาโดยตลอด ทั้งฉันและลูกน้องเป็นพวกเร่ร่อน บางคนก็เป็นอดีตนักโทษ ต่อให้งานจะยากแค่ไหนพวกฉันก็จะรับมาเพื่อหาเลี้ยงชีพ ไม่ว่าจะเป็นงานฆ่าหรืองานอะไรก็ตาม ซึ่งแฟมก็พูดไปพร้อมกับที่จ้องหน้าอาวไปด้วย อาวก็บอก ครับ แฟมก็ถาม อาว นายกลัวฉันไหม อาวที่ได้ยินแบบนั้นก็งง กลัว กลัวทำไมครับ ผมไม่เคยกลัวคุณแฟมเลย พวกคุณทำงานเกินความคาดหวังอยู่เสมอ แถมไม่เคยทรยศต่อความไว้วางใจของผมเลย ว่ากันตามตรง หากไม่มีคุณแฟมอยู่แล้วแล้วก็ ผมคงแพ้ไปนานแล้วครับ แฟมที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้หัวเราะออกมา พวกลูกน้องที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ เพราะปกติแฟมไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน แฟมก็บอกงั้นหรอ ถ้างั้นฉันขอพูดถึงเรื่องค่าตอบแทนหน่อยนะ เอานายช่วยรับฉันเป็นค่ารับใช้ได้ไหม เอาที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ หมายความว่ายังไงหรอครับ แฟมก็บอก ก็หมายความตามนั้นแหละ ฉันและทหารรับจ้างชาโดขอเป็นลูกน้องของนาย พวกลูกน้องที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจพร้อมกับที่ถาม นี่หัวหน้าหมายความว่ายังไงครับ แฟมก็บอก ฉันนั้นกล้าวางเดิมพันเร็วกว่าคนอื่น และชอบวางเดิมพันในจังหวะที่ไม่มีใครจับตามอง เพื่อให้ได้รับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ ถึงแม้เจ้าหนูนี่จะยังไม่ได้เป็นแม้กระทั่งเจ้าผู้ครองเขต แต่สักวันหนึ่งชายผู้นี้จะกลายเป็นชายผู้ยิ่งใหญ่ที่เหนือกว่าใครในจักรวรรดิซามาฟอส และอีกอย่างหนึ่งนะ ไม่สิช่างมันเถอะ ว่าแต่เอาว่าไงล่ะ รับฉันไหม เอาที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบรับ แน่นอนสิครับ ผมต่างหากล่ะที่เป็นฝ่ายอยากขอร้อง ทางด้านลูกน้องก็บอก หากหัวหน้าเป็นคนพูดเองก็คงไม่ผิด ดังนั้นฝากตัวด้วยนะ พ่อหนุ่มน้อย แฟมก็ได้คิดในใจ การที่ได้อยู่ข้างๆเจ้าหนูนี่ มันทำให้เรารู้สึกว่าแม้แต่คนอย่างเราที่เลือกเดินเส้นทางนี้ ก็ยังได้รับการยอมรับในความเป็นมนุษย์จากใครสักคนอยู่บ้าง จากนั้นแฟมและลูกน้องก็ได้สาบานว่าพวกเขาจะภักดีต่อเอา เอานั้นก็ตอบรับด้วยความยินดี
クラン様は殺せなかったが、あっちは物資も魔力水も失ってる。
雪が降れば奴ら尻尾巻いて逃げ出すぜ。
ああ、つまんねえな。